ลิง
หิน
นก
ยา
สิงโต
เดดู
ดอกไม้
มา
แล้วก็มีพระอาทิตย์
จิ
วันพฤหัส เราอยู่ในเต็นท์สีแดง
เจน
แล้วก็มีรถแท็กเตอร์
บอดู บอดู
เด็กๆก็เจอสัตว์มีตัวอะไรบ้างคะ กระต่าย
ได
แกะ
เย
ม้า
มา
หรือลาเนี่ย ลา
ยา
วัว
วะ
ไก่
ได
กองฟาง
บาบัน
ต้นไม้
จัน
แล้วก็โลงนา นา
นา
ภูเขา
ดาดาว
ภูเขานี่ มีภูเขา
ดาว
วันศุกร์เราก็ไปเล่นที่ชายหาด
อา
ในเต็นท์สีเขียว
ดาว
เล่นอะไรกันคะ เล่นบอล เล่นบอลใช่ไหมคะ
บัน
ที่ชายหาด
อา
แล้วก็มีปลาดาว
ดาว
เปลือกหอย
ไอ
ปราสาททราย
ได้
ต้นมะพร้าว
ดาว
มีเรือ
เฮวะ
อยู่ในทะเล
เฮ
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
จิน
พระอาทิตย์
จิ
เมฆ นี่ก้อนเมฆ
แม่
เขากำลังโยนบอล
ปูน
วันเสาร์
เจ้า
เต็นท์สีเหลือง
ปูน
เขาก็อยู่บนยอดเขา
เจ้า
มีหิมะ
แม่มา
แล้วก็มีแกะ
แกะ
แพะ แพะ
แม่
เหยี่ยว เหยี่ยว
เยล
หมี หมีขาว
เจ้า
แล้วก็มีเต็นท์
เด็ด
อยู่บนภูเขาสูง
จุ
หนาวด้วย หนาว เพราะว่ามีหิมะ
มิมา มิมา
<laughs> วันเสาร์ <laughs> เล่นเต็นท์สี อะไรเนี่ย อันนี้สีอะไร สีส้ม
จุม
แล้วก็อยู่หลังบ้านใช่ไหมคะ มีต้นไม้เยอะแยะเลย
เย่
มีแมว
แมว
มีลูกบอล
บุญ
มีดอกไม้
มา
มีประตูบ้าน ประตู ประตู
ดูดู
ประตู
ดู
ต้นไม้
ไม้
โอเค จบ
<laughs>